สวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ เป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เลย ดูรอบๆคันกันก่อน รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานเลย เครื่องยังร้อนๆอยู่เลย ไปดูห้องเครื่องก่อนนี่ด้านหน้ามีสะเก็ดหินนะ มีรอย ริ้วรอยการใช้งาน แต่รับประกันคือ รถไม่มีโดนแน่นอน รถเกรด A นะครับ นี่ห้องเครื่อง อันนี้คือรถเพิ่งเข้า อยู่ น็อตไม่มีแกะนะครับไม่เคยแกะ เดิมหมดเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลย เนี่ยฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะเลเบล ยังอยู่ นะครับรถผมรับประกันคือไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้แน่นอน อ่าล้อเป็นล้อเดิมนะครับนะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อยางนี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเนี่ย ยางปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าดูดอกยางเนี่ย ใช้งานได้ยาวๆเลย มาดูด้านหลังกัน อะไร อ่า นะล้ออะไรอุปกรณ์มีมาครบครับ ด้านหลังก็สวยนะไม่เคยแกะแล้วก็ รถไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอันหนึ่งแล้วกัน ดู คมๆกลมๆสวยๆเลย รถผมเนี่ย รับประกันคือไม่มีชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนอันนี้ผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายให้ได้เลยนะ นะถ้าไม่สบายใจถ้ามันไม่โฟกัสเนี่ยดูเบาะ นี่คือรถเพิ่งเข้านะผมเน้นย้ำอีกทีรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานเลยนะตัวนี้เป็นเป็นตัว Minor Change นะปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New ก็จะทำภายในเป็นเบาะสีน้ำตาล ดู ดูสภาพเบาะ โอ้โห ไม่มีริ้วรอยให้เห็นเลย เนียบมากจริงๆ อ่า คันนี้รถวิ่งอยู่แสนอ่าแสนสี่ ดูด้านหน้า ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะครับ นะดูเบาะ ด้านข้าง ริ้วรอยไม่มีนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะมีอะไร มี wireless charger มาให้ ไหนดูเลขไมล์อีกทีหนึ่ง <coughs> ปิดประตูอ่ะ ไม่ไม่ขึ้นอ่ะ อ่าดูเบาะคนขับ เบาะคนขับก็ไม่มีริ้วรอยนะครับนะมีรอยช้ำรอยนั่งอยู่บ้าง นิดหน่อยอันนี้เรื่องปกติ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่หนึ่งล้าน สี่แสนอ่าหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาวันนี้ผมขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันก็ผ่อนเดือนละประมาณ ไม่ข้ามหมื่น อ่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับจัดได้เต็มนะออกได้ทุกอาชีพเลย ถ้าสนใจนะ ทักมาหาผมนะมาโนชครับ